โอ้ยดูค่ะ ดูดงเห็ด ตั้งเรียงแบบ <laughs> ดงนี้ค่ะ อันนี้สวย ปิดรูเขาค่ะ นู่นสวยอะไรขนาดนี้ดูค่ะ เดี๋ยวมาต่อกลุ่มนี้นะคะ มา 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 ขาแน่นมากอันนี้ นี่ สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ อันนี้ได้ค่ะ นี่สองดอกอันนี้น่าจะได้ ตรงนี้สวยค่ะ น่าจะได้อันนี้ สุดยอด อันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะทำคลิปตัดขาท้ายคลิปนะคะ ใครอยากดูตอนตัดขาก็ดูตอนจบนะคะ นี่ นี่ อุ้ยนี่ดอกหนึ่งค่ะ เล็กๆเนี่ย เห็นไหมคะ ไปต่อค่ะทุกคน ต่อกลุ่มนู้นค่ะ เยอะมากๆ เห็ด อุ้ยกลุ่มนี้สวยค่ะทุกคนเนี่ย อุ้ยสวยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคะสี่ดอกนะคะ เห็นไหมสี่ดอกค่ะ มา อันนี้ได้ค่ะ ปิด นี่ อันนี้ได้ค่ะ ปิด นี่ค่ะ อันนี้อีกค่ะ ปิด อันนี้ค่ะ อุ้ยอันนี้สวยค่ะ ดอกอวบจังเลย อวบขาวสวย ปิดรูอุ้ยดูแถวนู้น โอ้ทุกคนเห็นไหม เห็ดเยอะแบบนี้เราต้องเก็บรัวๆค่ะ นี่ค่ะ ฟูเต็มแล้วค่ะ ทุกคนเอาตะกร้ามาเล็กเกิน <laughs> นี่ค่ะ โอ้โหทุกคนมัน <laughs> เห็นไหม ดงเห็ด เห็นไหมคะนู่นกลุ่มหนึ่งพี่หรั่งเอาตรงนู้น โอ้ยตรงนี้คงไม่ได้สักดอกนะคะ เนี่ยมันแก่ แก่เยอะเกินค่ะเห็นไหม เห็นไหม โอ้ jättefin สวยมากๆ อุ้ยอันนี้สวยค่ะ อุ้ยอุ้ยนี่ได้คู่เลย ได้ทั้งคู่เลยค่ะ นี่ อู้ jättefin อุ้ยล้นแล้วค่ะ ดอกนั้นคงจะแก่นะคะไม่ผ่านเนาะผ่านผ่านมาเอาตรงนี้ค่ะ ผ่านมาเอานี้เห็นไหมสามว้าวดอกเห็ดเอซีแวนตาดอนพอกะแวนตา นี่ค่ะทุกคน ดูอันนี้ค่ะ ครอบครัวค่ะ Family ค่ะ ดู อู้สวย ครอบครัวค่ะ ดู สวยค่ะ ปิดรูค่ะ นี่ ไปต่อค่ะ ต่อกลุ่มนู้นค่ะ เยอะมากๆค่ะ ไปค่ะ เห็ดอะไรเนี่ย มันเยอะขนาดนี้ อุ้ย ดอกนี้ อวบมาก สวย สุดยอด สุดยอดดอกนี้ค่ะ มา มา ตรงนี้อีกค่ะ อันนี้ได้ค่ะ ขาว มา ไปค่ะ ไป มาดูตรงนี้ค่ะทุกคน อุ้ยผึ้งหวาน ดูนู่นสองดอก อันนี้อีก มา มาค่ะ เอาตัวนี้กัน ปิดรูไปไง มาไง โอ้เยอะ โอ้โหเห็ด เห็ดอะไร ขึ้นเยอะอะไรขนาดนี้ สองดอกนี้ โอ้ย โอ้ย เห็ด โอ้ย ค่ะ นี่ นี่มาดูสองดอกนี้ เห็ด มีเป็นร้อยๆดอกค่ะ มันเยอะจริงๆ นี่ค่ะ ปิดหน้าดินค่ะ ไปค่ะ ดูค่ะ นี่ อุ้ย เห็ด นี่เยอะค่ะ นู่นพี่หรั่งเจออีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มใหญ่ มันขึ้นกระจายทั้งนี่ ทั้งพื้นแผ่น ผืนนี้เลยค่ะ นู่นน่ะ นู่น เห็นไหม นู่น ไป มุดยังไง ไป ไปค่ะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม นี่ โอ้ ดอกนี้สวย นี่ อุ้ย มีสองดอกค่ะ เห็นไหม เอาดอกเล็กก่อนเนาะ นี่ เป็ด นี่ค่ะ เป็ด ค่ะ มา โอ้ สวยนี่ นี่ค่ะ ล้นนะคะ นี่สองดอกค่ะ เอาดอกแรกก่อน โอ้ ทุกคนค่ะ ดู ทุกคน ทิปให้ดูดอกนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ใหญ่แบบสวยงามมากค่ะ ว้าว โอ้ย ทำไมมันใหญ่ สวยมาก อวบ ค่ะ ใหญ่มากค่ะ ทุกคนดู ให้เทียบระหว่างหน้า Show your hand like this.
Jättestor. Kolla där.
<laughs>
Like that.
ใหญ่มาก ขาอวบมากค่ะทุกคน Yeah.
Jävla big. Woo!
ทุกคนคะ ที่มาเจอเห็ดผึ้งหวานค่ะ กลุ่มหลายดอกเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก อยู่ด้านบนนู่นที่เห็นอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเก็บพร้อมกันเลยค่ะทุกคนค่ะ สีสันสวยงาม อุ้ย มิเกะ up the two a thing. โอ้ย Yellow dash. อุ้ย ทุกคนคะ ดูอันนี้ค่ะ อุ้ย ทุกคนคะ สวยงาม สวยงามค่ะ ว้าว สวยมากค่ะ เพิ่งเคยเห็นดอกเห็ดผึ้งหวานที่สวยงามขนาดนี้นะคะ ดอกนี้สวยมากค่ะทุกคนค่ะ สวยงามมาก ว้าว สวยมากค่ะทุกคน อุ้ย ทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ นี่ด้านบนอีกหนึ่งดอกนะคะ ทุกคนเห็นไหม อุ้ย แต่แก่แล้วค่ะ ปิดรูไว้ ปีหน้าเรามาใหม่นะคะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ ดอกนี้สวย เห็ดผึ้งสายพันธุ์ ราชาเห็ดผึ้งหวานค่ะ สายพันธุ์เห็ดผึ้ง เอ้ย หมวกแดงเนี่ยค่ะ โอ้ย รอดค่ะ อันเนี้ย อันนี้รอดค่ะ สวย อันนี้อร่อยกรอบ หวานกรอบอร่อยมากๆ โอ้ย นี่ค่ะ อันนี้เอาขาได้ไหม เนาะ เอาขาค่ะ อันนี้ ทิ้งหมวกไว้ เอาขา หรือเอา เดี๋ยวทิพย์เอารังผึ้งออก เพราะมันดอกใหญ่ ดูค่ะ โอ้ย อุ้ย นี่ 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 นี่อีกทุกคน สองดอก อุ้ย เนี่ย นี่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ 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 ดอกหนึ่ง อันนี้สวยค่ะ มา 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 ตัดขากัน อุ้ย ตรงนู้นอีก ไปเอาตรงนู้นก่อนนะคะ ไป ไป ไปเอาตรงนู้นก่อน เดี๋ยวเราตัดขาทีเดียวเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนู้น ตรงนู้นที่เห็น เป็นราชาเห็ดผึ้งหวานเหมือนกันค่ะ อุ้ย แก่ ดอกแก่ค่ะทุกคน แก่เห็นไหมคะ นู่นอีกกลุ่มหนึ่ง โอ้ เห็ด นี่ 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 เดี๋ยวนะ ที่จะหมุนกล้องช้าๆ เนาะ แพนกล้องช้าๆ นะคะ นี่ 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 อุ้ย นั่น เดินผ่านมาได้ไงเนี่ย นี่ นี่ค่ะ นี่ ครอบครัวนี้ แก่ตายไหม นี่ค่ะ ดูครอบครัวนี้ อุ้ย น่าจะได้ดอกหนึ่ง โอ้ย ดู ดูอันนี้ค่ะ อันนี้ อุ้ย ดูค่ะ นี่ค่ะ ทิพย์เอานะคะ ดอกนี้เอาค่ะ อันนี้ ปล่อยทิ้งไว้ในป่าให้เฝ้าป่าเป็นเชื้อปีต่อไปค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ โอ้อันนี้ขา แน่นมากไม่มีหนอนเลยค่ะ ทุกคนดู ขา นี่ค่ะ เดี๋ยวเอารังผึ้งทิ้งไว้นี่ค่ะ โอ้ไม่มีหนอนเลย เขาแก่เฉยๆหนอนยังไม่กินค่ะ เห็นไหม ขาวอยู่ กินเป็นบางจุด นี่นิดนึง โอเค นี่ค่ะ อู้สวย เดี๋ยวทิมให้ดู ราชาเห็ดผึ้งหวานเนี่ย 3 ดอกเขาจะเต็มตะกร้าเลยค่ะ คือมันใหญ่ขนาดไหนทิมให้ดู เทียบดูค่ะ ดูเห็ดผึ้งธรรมดา เห็ดผึ้งหวานเห็ดราชาเห็ดผึ้งหวาน ดูดอกธรรมดากับต่างกันค่ะ ความใหญ่ เห็นไหม นี่ค่ะ ราชาเห็ดผึ้งหวาน 2 ดอกนะคะ ตรงนี้เนาะ จุดนี้ ได้ค่ะ เอาไปเถอะ นู่นอีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน ตรงนู้นสวย คือทิปเอาไปกินเองนะคะ ถ้าดอกไหนแก่เราก็ทิ้งเขาไว้ แต่อันนี้มันกินได้นะ ทุกคนดูสิ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ได้ เป็นรูปหัวใจ